สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเริ่มบทเรียนใหม่คือเพลงต้อยตลิ่งสองชั้น เพลงต้อยตลิ่งสองชั้น เป็นเพลงในอัตราจังหวะ หน้าทับลาว มีทั้งหมดด้วยกัน สามท่อนทั้งก็จะทำนองสุดท้ายที่เล่นพร้อมกัน อีกอันหนึ่งซึ่งครูได้ ทำ เขียนโน้ตเนี่ยส่งไปในไลน์ จะเข้นักเรียนก็ไป ไป ดึงออกมาแล้วก็เอามาดูประกอบกับการบรรเลง ที่ครูได้อธิบายคือ จะมีท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสาม และก็บรรเลงพร้อมกันในเที่ยวสุดท้าย ท่อนหนึ่งเนี่ยจะมีด้วยกันสองบรรทัด ท่อนท่อนสองก็สองบรรทัดท่อนสามสองบรรทัดส่วนท่อนสุดท้ายที่เล่นพร้อมกันนี้จะหมดทั้งหมดสี่บรรทัด แต่ละ แต่ละช่วงเนี่ยเราก็จะเล่นท่อนหนึ่งสองเที่ยวท่อนสองสองเที่ยวท่อนสามสองเที่ยวแล้วก็ท่อนสี่สองเที่ยว ลักษณะของการบรรเลงเพลงต้อยตลิ่งเนี่ยมีวิธีการบรรเลง ที่ มีเทคนิค ที่ครูเคยได้สอนไปแล้ว จากวิธีการ ดีดสะบัดไม้ ในเพลงโควิด นั่นก็คือการดีดเข้าออกเข้าเร็วๆเป็นดังนี้นะคะ เราจะใช้เทคนิคอันนี้หนึ่งอัน อันที่สองคือเทคนิคในการใช้ สายลวด กับสายเอกที่เรียกว่าเสียงทิ้งนอย เสียงทิ้งนอยเป็นยังไง เสียงทิ้งนอยก็คือการใช้ มือกด นิ้วโป้ง กับนิ้วชี้ เข้าคู่กันคือ นิ้วนิ้วชี้นี่กดที่สายเอก ส่วนนิ้วโป้งเนี่ยให้นักเรียนคว่ำนิ้วแล้วก็ กดลงไปที่สายลวด เสียงที่ได้ก็จะเป็น เสียงเดียวกันแต่ว่าห่างกันห่างกันแปดเสียง เช่นว่าเสียงซอนก็จะดัง ซอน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 นั่นคือดีดเข้าทั้งสองเสียงสายลวดก็ เข้าสายเอกก็เข้าก็เขาถึงได้เรียกว่าเสียงทิงหน่อย อย่างนี้นะคะ นี่คือตัวอย่าง ต่อไปถ้าเผื่อว่าเสียงที่จะใช้ทิงหน่อยเป็นนิ้วกลางนักเรียนก็ใช้ นิ้วโป้งขึ้นมากดสายลวดเช่นเดียวกัน เช่นอย่างนี้นะคะ อ่า ถ้ามันมันจบด้วยนิ้วที่จะใช้เสียงทิ้งหน่อยจบด้วยนิ้วกลางก็ใช้นิ้วโป้ง สุดท้ายคือถ้าเป็นเสียงที่จบด้วยนิ้วนาง จะเอานิ้วโป้งมามันไกลไปใช่ไหมคะ ให้นักเรียนใช้นิ้วก้อยกดที่สายลวด โยงนิ้วขึ้นมาเอานิ้วเอานิ้วโป้งค้ำยันนิ้วไว้นะคะ แล้วก็นิ้วนิ้วนางกดที่สายเอก เสียงที่ได้ก็เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าเราใช้สองนิ้วที่ไม่ที่ไม่เหมือนกับอันแรก เสียงก็คือดีดเข้าสองอันสายลวด สายเอก ถอยหลังไว้อะนี่คือลักษณะการดีดเสียงทิ้งหน่อย ต่อไปให้นักเรียนติดตามทำนองเพลงของใต้ตลิ่ง ทีละท่อนที่ครูจะทำเป็นตัวอย่างในคลิปหน้านะคะ